Okay, we'll go to this. You ask, I answer. ใส่หมวก
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป
Okay, I just want to wear a hat. Just try, yeah. <laughs> Weird. Okay, so ประเด็นนี้นะฮะ Oh yeah. Okay. Oh yeah. ประเด็นนี้เป็นประเด็นมาจากอเมริกานะครับถามมาว่าคำว่า let กับ let's มีความแตกต่างหรือว่าเหมือนอย่างไรใช่ไหม let แล้วก็ let's ถามเรื่องของความหมายใช่ครับความหมายตรงๆเฉพาะคำนี้นะไม่มีครับ บอกไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกัน แต่ว่าคำว่า let คือ let คล้ายๆกันคล้ายๆกับอนุญาต ความหมายของ let จริงๆแล้วมันคล้ายๆกับอนุญาต คือ let me go คือให้ฉันไปเถอะนะคล้ายๆอนุญาตแบบให้ฉันนู่นนี่อะไรเงี้ยคล้ายๆอนุญาตอะแต่มันไม่เชิงอนุญาต อนุญาตมันจะเป็นทางการมากกว่าคำว่า let ที่มี apostrophe s ถูกต้อง yes. Let the mean, don't forget apostrophe. Let's with apostrophe s is let us, let us, let us. This is the full name, full form of this. Let us คือแบบว่าให้เราคือแบบ let's go เหมือนกับว่าคำว่า let's go ก็คือตัวนี้ใช่ไหม let's go ก็คือว่าเฮ้ยอนุญาตให้เราพวกเราเนี่ยไปเถอะนะ พวกเราไปกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าอย่างนั้นก็คือ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า let's เนี่ยมันจะต้องเป็นใช้กับอะไรที่มากกว่าหนึ่งแน่นอน จะใช้สองคนไหม Let's start the party อ่ะฮะ Darren, don't forget apostrophe s, apostrophe s, apostrophe, apostrophe อ่ะฮะ The meaning will be different, okay? So let's start the party อ่ะฮะแล้วก็ let us go แล้วก็ถ้าเกิดว่า let แบบนี้เนี่ย มันจะต้องตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งเสมอ เพราะว่าหลัง let เนี่ยมันจะต้องเป็น verb หนึ่งนะฮะ เป็น verb หนึ่งที่เป็นดั้งเดิมด้วย Let's have some coffee. Yes, like that, Darren. Good job. Let's have some coffee. Let's go. Let's go to the cinema. Let's read some books. Let's watch the show. Let's chat on KPBL TV. Let's go home. Right. Okay. Something like that. But in chat, that's not important. Oh, okay. Because we are learning the language, so that I just afraid that other viewers will get confused. That is the point. Okay. Yes, right. Okay, I think I'm done with that. คิดว่าน่าจะเคลียร์เนาะ ประมาณนั้นแหละฮะ โอเคเพราะฉะนั้นปิดช่วงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ And this is you ask I answer อย่าลืมนะครับว่ามีคำถามอะไรส่งมาได้นะครับ ติดหาช่องทางการติดต่อได้เริ่มต้นจากที่นี้ครับ www.kpbl.webs.com นั่นเองนะครับ Please let me go let me go หรือว่าถ้าเกิดใช้อีกแบบนึงก็คือว่า let me go คือไม่ต้องมี apostrophe s ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่โอเค good job.
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป